มานี่มานี่
เฮ้ สำเร็จ <laughs> สำเร็จสำเร็จ เอาควงแล้วควงมือเอาควงมือแข่งกันเลิบกับเอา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  เอาอีกเม็ดเลิบเอาอีกเม็ดเอาเป่าปากกับเป่าคือกันแล้วบัดนี้เอาเอา เอาหมุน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 เออเอาหมุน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 เร็ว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 เออเฮ็ดอีหยังผึ่งวึ่งอยู่ หือ เฮ้ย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  เฮ้ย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  นั่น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  เห็นพ่อพริกอยู่ข้างหน้าแล้วบัดนี้เอ้า จะแม่นคู่อลิหลายเนาะอ้วนเอ้ยอ้วน อ้วนเอ้ยอ้วน เมื่อเช้ากับแม่กับแม่แก๊ส บัดนี้ก็สิกับพ่อพริกติ ขอบคุณสาวอุ้มที่มาขุดหลุมไว้ให้นะครับอุ้ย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 ห้อยแล้วห้อยแล้วห้อยรสดีห้อยผงชูรส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหมมาตันพ่อเอาห้อยไหมห้อยไหมเออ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  เออฮึดฮึดฮึดตำตำตำ ตำอ้วนตำ ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ตำตัวเร็วเร็วเร็ว ตำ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  ตำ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  บรรยากาศร้อนนะคะเด็กๆเขาก็จะเล่นอย่างนี้แหละค่ะเป่าปากเล่นนะ หนึ่งไส้เลืบ ก็ได้ ให้กำลังใจพี่เดือนเอาหมุนหมุนหมุนเออเอาหมุนหมุนหมุนเออหมุนหมุนหมุน เอาหมุนหมุนหมุน เออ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 หมุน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 เออ เอาหมุนหมุนเยี่ย เอาหมุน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 อ้วนหมุนเอาหมุนอ้วนหมุนเร็ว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  หอบดินแล้ว เอ้ย เอ้ย ไอ้เจ้าไอ้เจ้าหาของเล่น <laughs> อ้วนนะพ่อร้องเพลงอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องเลย ร้อง ร้องเพราะๆได้พ่อร้องเพราะๆหน่อยอ้วนวะ สิเต้นก็เลยบ่หูเต้นเนาะอ้วนเนาะโอ้ย เต้นบ่เข้าจังหวะอ้วนวะ เอาอ้วนแต่เป็นแดนเซอร์ให้พ่อทำแม่เร็วๆ พุ่นน่ะพ่อร้องเพลงญี่ปุ่น อ้วนหันหน้าฟังพอร้องเพลง จบละตีที่ตบมือ แน่ กำลังว่าที่ตบมือ ไอ้เหี้ยเลิบสีกซ้ายแล้วหนึ่งสองฮึบ หนึ่งสองฮึม <laughs> เอิงแข้งคอฟังเพลงพอแข้งคอฟังเพลงพอ เออโอ้ล่ำแล้วล่ำแล้วโอ้เป็นหางเครื่องแล้วพุ่นพุ่นล่ำวงแล้วล่ำอ้อมแล้ว <laughs> เออพ่อร้องลูกเต้นนะคะ เพิ่นให้กำลังใจพ่อเพิ่น โยโยโยอ้วนอู้อู้แม่หางดีแม่หางดี อู้นะคะแม่หางดี เมื่อกี้ขึ้นพุ่น ปีนคอก อยู่ ใส่พอพริกแล้ว โย่ เหมือนฝนจะตกเลยนะคะนี่ เริ่มมืดๆมาแล้ว
ผู้ใดจะมาปิดงานให้ครับเมื่อกี้ผมลองเพลงให้แล้ว
อือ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  อือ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  เฮ้ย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 ขี้โผพุบพุบพุบอยู่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรนั่นน่ะอะไรนั่นน่ะ ชีเมโจได้ชีเมโจได้ตายืนไหมเฮ้ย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  พุ่นเบิ่ง ใช่เลิฟ ใช่เลิฟจะกลับบ้านแล้วนะคะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าไปบ้านเมื่อไหร่บัดนี้เอ้า เฮ็ด บ่มีหมู่แล้วบัดนี้ เขากลับบ้านเมื่อแล้ว แนมน้ำใช่เลิฟไหมเฮ้ย เอาสิเล่นน้ำไผ่บัดนี้ เหงาแล้วเขากลับบ้านแล้ว
น้ำตาหน้าด้าน
เขากลับบ้านแล้ว
อืมเขาได้ห่มแล้ว
อืม
ได้พ่อนดีๆนะ คุณแบมว่าโอ้ยเล็บเปิดไปก่อน คุณแบมว่าสวัสดียามแลงจ้าเพิ่งฮอดบ้านนะครับ หาฟังได้นะครับเด้อไอ้ที่ผมจะลองเพลงให้ฟัง มันเป็นคาราโอเกะอะไรเงี้ย ไม่ไม่ไป เนาะดาวนี่ไหมเนาะ ตาหน้าด้าน
เขาก็เอาให้แล้วนะบ่แม่นว่าเขาบ่เอาให้หยังเอาให้ก่อนเขาอีกพร้อม แนมนำละเด้อ
ตอนนี้เหลือแม่หน่อย
แนมนำละเด้
เหลือแม่พาย
อ
เหลือแม่สมภาพี่บุญล้อม
เบยเบย
อ๋อ พี่ตายไง
ร้องไม่รุนแล้ว
เอาโอ้โหวัดตัดเสียวไปเองเนาะแม่ไฟถืออย่างดี แม่น้อย
แม่หน่อยระวัง
เอ อเขาเป็นมิตรกัน
มันบ่เฮ็ดใส่เหล้าอีหลีได
บ่เฮ็ดใจ
บ่เฮ็ดใส่
เฮ็ดเป็นบางคน
อืม
ชี้มาหยาเขารอได้แล้ว
กะ กับแม่แก๊ดกับอันแม่ไพ่นี่บ่ต้องถามถึง
คือกันทัก
<laughs> เฝ้าให้เลยแม่นบ่
เป้าให้เลย
<laughs> ย่านแต่บ่ได้ให้แม่นบ่กับพ่อพริกคนหนึ่งเออ
ก็เป็นเจ็กที่ออกจากช่วงสั่งมาหอดหนาเฮือนอาบนาเฮือนมาย่องอย่างแล้วจอย
เหลือตำนั้นกะย่างคือกันนั่นล่ะแม่ไพ่ ตำนั้นกะย่าง
ว่าที่ย่างเขาพุ่นย่างเขาปลาพุ่นลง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  พญาเจกย่างคือบ่ย่างไปพุ่นแม่นบ่ ย่างไปเฮ็ดหยังให้เขาเห็นเฮ็ดหยังว้าแม่สิเว้าไปแม่
โอ้ยก็บอกแล้วนะแม่เอามาโชว์เนี่ยเป็นหยังสร้างทองนั่น
ก็เริ่มนั่นล่ะก็บอกว่าย่างโชว์นี่เป็นหยังโย่ให้เขาเห็นเฮ็ดหยังว่า
อ
ย่างมานี่นี่นะนี่เอาเลิกอยู่บ้านก่อน
ืม
พุ่นมาเอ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 าเขาไปในป่าพุ่นแม่ย่างเขาไปในป่าอ้อมป่าหญ้าไปนะพุ่นพุ่น
เอาย่างมานี่ มากินยาข้าวนึงกับกลับบ้าน
เอาไปเสี่ยงปลาไปเสี่ยงคน ย่านคนเห็นสร้างแม่ม่าน
เออ
อืมตาเจกเอ้ยตาเจก
ตะกี้เนาะเอามากินน้ำเฮือนใส่ลุงหลีแล้วก็ย่อยางไปพุ่น สองขาหนานี่ย่างอยู่กลางถนนอีกสองขาหลังนี่ย่างอยู่ข้างมันย่างได้แบบใด
<laughs> ไปแบบไร้ขางไงเนาะ
เออ ท้องใหญ่ได้นั่น ตะเกียกว่านั่นเห็นบ่เดี๋ยวจะว่าอย่างนั้นนั่นเห็นบ่
อืม
เจ้าขี่แบนจะห้ามลงเจ้าก็ขี่ไปจังสั่นแล้วมันก็ไปข้างจังสั่นแล้ว
บ่แงะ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 จังซี่ไปแม่นบ่
ไปน้ำกัน เออไปจังสั่นแล้ว บ่ลงตะเกียกบ่ลง
มาค่ะมาอ้อยเราเหลือ
เอามาเบิ่งหน่วยกาตาย
คือบ่เอาอันยาวนี่อันยาวก็มีติ
จะเป็นจังได พูดอ่ะพูดอ่ะเออแนวหล่อแนวหล่อ
โอ้ยอย่าไปนี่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 
เออผุ่นน้ำแม่แก๊สผุ่น
คนหนึ่งรอ คนหนึ่งเอา
เอาไปน้ำกันแม่แก๊สกับอันแม่ไพ่ไปผู้หนึ่งหล่อผู้หนึ่งเอาตัวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พุ่นยกให้ละพุ่นพร้อมแลกเปลี่ยนแล้ว
โอ้ย
อย่ามาอย่ามา
มานี่มานี่
เบิ้งหัวเขาเบิ้งหัว
เฮ้สำเร็จ <laughs> สำเร็จสำเร็จ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะโอ้พี่พี่เดือนมีผม อย่าว่าผมหน้าม้าหนูเฮ้ยเฮ้ยเออ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า วันนี้อยู่กับดาวทั้งวัน <laughs>